จี แอล เอ สีพิเศษค่ะ ลูกค้าขาตัวท็อปออปชั่นใครที่กำลังหาอยู่ไอบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าประหยัดไปเกือบ สอง ล้านค่ะ Mercedes-Benz GLA สองร้อยห้าสิบ นะคะโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ลูกค้าได้เป็นตัว AMG Dynamic ด้วยนะคะ ราคาดีมาก ๆ ค่ะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กระจังหน้านะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นกระจังหน้าใหม่ด้วยนะ ลูกค้าที่สำคัญโลโก้ สอง จุด ในส่วนของไฟนะคะ เป็นตัวไฟใหม่มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ แม็กบ้างดีกว่าค่ะ แม็กเดิมจากศูนย์ Mercedes-Benz ยางปีใหม่พร้อมใช้งาน และที่สำคัญเป็นตัวซันรูฟด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ตัวไฟใสๆเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับนี่โลโก้อยู่ครบทุกจุด ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย จุของจุคนแบบจุใจแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะว่า เอส ยู วี Benz คันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะคันนี้ให้ออปชั่นมาแบบจัดเต็มนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวจอขนาดใหญ่นะคะ สล็อตแอร์ ห้าจุดห้า มุมลูกค้า พวงมาลัย สาม ก้านทรงสปอร์ต multifunction paddle shift ด้านหลัง แล้วตัวนี้ได้เป็นตัวเกียร์คอพวงมาลัยด้วย เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย สามารถ set memory ได้ด้วยค่ะลูกค้าและที่สำคัญนี่ ตัวท็อปซันรูฟแบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วตัวซันรูฟเขายาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะแล้วก็เป็นซันรูฟสองตอนด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังบ้างดีกว่า นั่งก็คือ feel แบบห้องนั่งเล่นเลย คือได้คันนี้ไปลูกค้าใช้งานต่อได้แบบสบายๆ ใครที่สนใจนะคะให้ฝากไว้ด้วยค่ะกับ GLA สองร้อยห้าสิบ คันนี้นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดรีมคาร์บายกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย
รถที่ดีคือรถที่